สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยนะครับเนาะว่าการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ทำให้สวนยางหน้าตาย หน้าตายนึ่ง หน้าเน่า จริงหรือเปล่าประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับความคิดของผม การใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหยังกะตายครับ FC ใส่ปุ๋ยหยังกะเป็นโรคคือเก่า เพราะว่า ตามที่ศึกษามา โรคของต้นยางโรคของต้นไม้ ต้นยางแม้กระทั่งหรือต้นทุเรียนประมาณนี้นะครับ มันเกิดจากดินครับ FC ถ้าดินเฮาค่า pH เปลี่ยนแปลงจากความเป็นกลาง หลายนี่มันสิเกิด เชื้อโรคได้ง่าย ในเมื่อเกิดเชื้อโรคแล้วเชื้อโรคก็ จะ เดินตามท่อน้ำเลี้ยงขึ้นมา แสดงอาการในต้นไม้ในยอดไม้ของเฮาเนาะครับ โดยเฉพาะช่วงฝนตก จะแสดงอาการได้ดีเพราะว่ามันขึ้นมากับน้ำเนาะครับเนาะ โรคในดินขึ้นมากับน้ำ ถ้าในเมื่อที่ค่า pH ของดินหรือว่าดินเฮาสมบูรณ์หรือว่ามีการ ฉีดจุลินทรีย์ ฆ่าเชื้อราฆ่าโรคต่างๆ ก็ ต้นไม้เฮาก็สิบ่เป็นครับผมว่ามันบ่เกี่ยวกันกับ ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยชีวภาพ มันเกี่ยวกับดินครับ FC และอยากให้ FC วิจัยอีกตัวหนึ่งครับว่า เป็นหยังในต้นยางของเขาบริเวณคอกไก่บริเวณคอกงัวหรือว่าบริเวณคอกหมู ที่อยู่ในสวนยาง เป็นหยังบริเวณใกล้ๆนั่น มันคือตายครับ FC หน้ายางคือตาย ผมได้พิจารณาแล้วว่า สาเหตุที่ ยางหมักหน้าตายในบริเวณ คอกงัว คอกหมูหรือว่าคอกไก่ สาเหตุก็คือ เวลาเขาทำคอกฟาร์มเป็นหลายๆตัวร่วมกันมันจะ เวลางัวถ่ายลงหรือว่างัวขี่ลง มันจะเป็นกองปุ๋ยหมักขนาดใหญ่ขนาดหลายนะครับเนาะ เมื่อในบริเวณคอกนั่น ทับถมกันขี่ทับถมกันไปนานๆมันก็จะเกิด ความเค็มครับ ซึ่งผมก็มีมิเตอร์ไปวัด ขี้งัวเลยนะครับเนาะ เสียบลงไปในโอ้ครับแสดงความเค็มความเป็นด่างนี่ จำเกเลยครับจำ12เลย อาจจะเข้มมากกว่าหันอีกเพราะว่าในคอกงัวของเขามันอัดหนาแน่นเนาะครับ ในเมื่อมันอัดหนาแน่นแล้วก็เกิดความเข้มสูงในบริเวณนั้น ความเข้มสูงแพร่กระจายออกไปหาหากยาง มันก็เห็นให้ต้นยางเขากินอาหารบ่ได้ ในเมื่อกินอาหารบ่ได้ต้นยางก็ขาดสารอาหาร ต้นยางขาดสารอาหารก็ต่อมากับหน้ายางตายหน้ายางเป็นโรคครับไปซี่เพราะว่าเขาขาดธาตุอาหารขาดสารอาหาร และ FC อาจจะยังสงสัยว่าเอ้า ทั้งที่เฮาเฮ็ดคอกใส่เต็มที่เลย ตามหลักมันจะต้องออกหลายมันบ่ออกหลายแล้วครับเพราะว่าความเค็มความเป็นกรด ความเป็นด่างของมันสูงเกินต้นไม้ก็นอกกินบ่ได้ คือคล้ายๆเกี่ยวกับว่าเฮาต้มไก่แล้วเฮาใส่เกลือ3กรัมเข้าไปเลยเอาเกลือใส่กรัมใหญ่ กินได้บ่พอปีแล้วครับเจ้าก็เป็นโรคไตแน่นอนมันก็จะเป็นประมาณนั้น ในคอกงัวคอกหมูคือกัน ต้นยางเฮาก็อาจจะกินได้ตอนแรกๆ แต่ระยะเวลา2ปี3ปีผ่านไปในรอบคอกงัวคอกหมูนั่นหน้ายางตายปึ๊บ นะครับ เนื่องจากเขากินธาตุอาหารบ่ได้ตรงนั้นมันเข้มเกินเนาะครับ เข้มเกินแล้วก็ หากบ่สามารถดูดอาหารขึ้นไปกินได้ มันก็เป็นพิษต่อต้นไม้เฮาแล้วก็ต่อมาก็เป็นต้นยางของเฮาก็ขาดสารอาหาร ขาดสารอาหารแล้วก็แสดงโรคต่างๆ ตามหลังมาเลยครับ ก็มันก็สิประมาณนี้เนาะครับการใส่ปุ๋ย บัดนี้เฮาก็ควรจะมาใส่แบบ ให้พอดีนะครับ เฮาก็จะต้องเอาขี้งัวตรงนั้น ในคอกนั่นเอาไปยายใส่เนาะครับเนาะไปยายใส่บางๆ ให้เป็นอัตราส่วนต่อปี เฮาบ่ต้องใส่หน่อยเกินไปบ่ต้องใส่หลายเกินไปใส่มันพอดีกินเนาะครับเนาะอย่างเช่นมื้อนี้ผมก็มาทดสอบแล้วให้เห็นกับตาว่า ความพอดีของมันน่ะเป็นแบบใดอ่ะครับบัดนี้ไปเบิ่งความพอดีของการใส่ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของเราครับ FC ไปเบิ่งนำกันครับ ในต้นปี ผมก็ได้เอาขี้งัวมาใส่ เรียบร้อยแล้วนะครับ FC พร้อมกับหว่านปุ๋ยขี้ไก่คือเก่า เป็นจังไดความพอดีก็มาพิจารณานำกันครับที่ผมอยากบอกว่าความพอดีนะครับ ความพอดีของผมก็คือว่า ผมใส่ต้นละ1พั่วนะครับเนาะ นี่ครับ นี่จุดหนึ่งครับ ต้นนั้นผมก็ให้กินจุดนั้น แต่ว่าร่องต่อไปผมบ่ใส่ได้ผมเว้นร่องเพราะว่า ผมให้กินต้นละ หลุมจังซี่ครับเนาะต้นละกอง ต้นนั้นให้กินกองนั้น ต้นนี้ให้กินกองนี้ผมใส่เป็นแถวไปแต่ว่า ถ้าเป็นร่องต่อไปผมบาผมไปใส่ร่องถัดไปพุ่นครับเพราะว่ามันเมื่อยนะครับเนาะก็ให้กินกกละพั่วพ่อนะครับ ให้ได้จังว่าความพอดีเนาะครับเนาะผมใส่เข้าไปแล้วก็คือว่าหากของมันขึ้นมาเต็มเลยครับ FC นี่เนาะ นี่ครับ หากยางขึ้นมาเต็มเลยครับ FC ผมก็เลยบอกว่านี่คือความพอดีของการใส่ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ควยขี้กระเดือน ควยขี้กระเดือนขึ้นหลายครับ แล้วก็หากยางขึ้นเต็มครับ FC ถ้าเฮาใส่ความพอดีให้เขา ต้นยางบ่เป็นโรคบ่เป็นภัยแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ ขึ้นมากินอาหารเต็มเลยครับ แล้วก็คือจะเบิดแล้วแหละเนาะครับเนาะใกล้จะเบิดพอดี สำหรับพั่วหนึ่งต่อต้น นี่ก็ ตุลาแล้วเนาะครับเนาะ บ่แม่นครับ อีกมื้อหนึ่งสองมื้อก็สิเป็นกันยาแล้วครับปลายฝนแล้วก็ ปุ๋ยคอกของผมต้นละพั่วแล้วก็เบิดพอดีครับหลังกองก็เบิดแล้วหลังกองก็เหลือนิดหน่อยนะครับเนาะ แต่บางๆ ผมก็เลยจะบอกว่านี่แหละครับคือความพอดี ถ้าว่าเกินไปมันก็สิเฮ็ดให้ต้นยางเฮาน็อกเฮาทรุดอย่างเช่นคอกงัวที่ผมเว้าหั่นล่ะครับ ในคอกงัวนี่เอามาผูกใส่โลดครับในสวนยางมาเฮ็ดคอกใส่โลด บ่มีฮากไม้ต้นใดเขาสามารถเข้าไปกลางคอกงัวได้ก็แล้วกัน เพราะว่ามันเกิดบ่แม่นความพอดีนะครับเนาะมันเกิดเป็นการเค็มเกินครับ มันเค็มเกิน ในบริเวณนั้นก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาขาดสารอาหาร แต่มาใส่กกละพั่วกกละพั่วอย่างที่ผมใส่ เวลาฝนตกลงมาความเค็มมันก็สิ จางละลายหายไป ใช้เวลาจัก 2-3 อาทิตย์ฮากยางก็จะขึ้นมาสิเริ่มขึ้นมากิน ในคอกในกองปุ๋ยเฮาเต็มเลยครับ FC 2-3 อาทิตย์ผ่านไป ในเมื่อใส่น้ำเฮาก็ใส่น้ำฝนในการชะล้างความเค็ม ความเค็มที่เป็นกองๆนี่มันก็จะกลายมาเป็นความพอดี เมื่อกลายมาเป็นความพอดี ต้นยางของเฮาก็สิดูดกินธาตุอาหาร ที่มันย่อยสลายขึ้นไปกินนะครับ ผมคิดว่า นี่แหละครับ คือความพอดี คันว่าใส่ปุ๋ยเคมีหลายเกินไป มันก็บ่ได้นะครับจังซี่เคมีเฮาก็ใส่ร่วมกันใส่จักหน่อย ชีวภาพเฮาก็ใส่นะครับ มันจะกลายเป็นความพอดีครับ FC ความพอดีต่างๆในเมื่อความพอดีแล้ว สิ่งดีๆมันก็สิตามมาเชื่อผมแน่นอนครับ ก็สิให้เบิ่งเนาะครับเนาะปีนี้ นะก็เปลี่ยนแปลงมาใส่ ขี้งัวขี้ไก่หลายครับ FC ผมก็ ปีนี้บ่ได้ใส่เคมีเลยว่าสิพักซะก่อนปีนี้ครับ พักซะก่อนปีหน้าพู้นแหละครับจะใส่เคมีสิใส่อยู่แต่ใส่น้อยๆ บวกกับชีวภาพหลายๆบัดนี้ก็เบิ่งต้นยางครับ ต้นยางก็ยังแดงสีสันสวยงามทั้งๆที่ผมบ่ใส่เคมีเลยผมใส่แต่ ขี้ไก่ ปีนี้สิใส่ขี้ไก่ทั้งสองรอบก็สิอยู่30สอบขี้ไก่อัดเม็ด50กิโลต่อสอบ แล้วก็ผมใส่ขี้งัวไปแล้วต้นฝน100กระสอบพอดีนะครับเนาะมันตก100ละสอบ10ไร่ 10ไร่ก็สิได้ ต้นละพั่วครับเหลือบ่หลายสอบเหลือน้อยหนึ่งครับ ผมใส่เป็นกฎเป็นเกณฑ์เบิ่งผมบ่ใส่มั่ว เพื่อจะได้เว้าได้เนาะครับเนาะใส่ต้นละประมาณนี้ประมาณนี้ ผลที่ตามมาเป็นจังไดมาเล่าสู่พี่ฟัง แต่ตอนนี้ก็ สำหรับสีสันของกกยางก็สุดยอดครับ ใบเขียวดำเลยครับคักคือกัน ใบเขียว ลำต้น เบิ่งลำต้นครับ ลำต้นก็เป็นสีแดงน้ำตาล สวยงามคือเก่าครับ FC ก็เลยมาทำคลิป หลังจากใส่ 3-4 เดือนต้นฝนผ่านมาก็สิขอสรุป ในขั้นตอน กลางฤดูก่อนว่า สวยงามครับ การใส่ ชีวภาพ การใส่ชีวภาพเดียวๆอย่างเช่นสวนนี้ผมยังบ่ใส่เคมีเลยปีนี้แล้วก็ผมสิบ่ใส่ สำหรับน้ำยางก็ บ่ได้ลดถดถอย แถมมีเค้าโครงว่า สิออกหลายอีกเนาะครับ FC สิออกหลายสิออกหลายคือเก่า บ่มีเค้าโครงว่าลดในปริมาณที่ผมใส่ ปุ๋ยชีวภาพในที่ผมเล่าในข้างต้นนั่น คือ ขี้งัว100สอบขี้ไก่ตก30สอบครับปีนี้ในลดอีก10สอบ ต้นฝนใส่แล้ว20สอบ นะครับ FC ก็ให้ FC ไปวิจัยไปพัฒนาเอาเนาะครับเนาะสิ่งที่ผมบอกไปอาจจะถูกบ้างผิดบ้าง ก็ให้เอาจุดหม่องที่มันถูกไปพิจารณาต่อ อย่างเช่นการใส่ปุ๋ยเราควรจะใส่ในความพอดี ใส่มากเกิน มันเห็นให้ตรงนั้นเข้ม เข้มเมื่อความเข้มมันเกินค่า pH มันเกินมันก็ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายนะครับ FC ถ้าเราเอาขี้ไก่มากอง ขี้งัวมากองกองใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ ไปเลย มันเกินความพอดี เมื่อกองใหญ่เกินไปมันเกิดความเป็นกรดเป็นด่าง แห้งแล้วกันเนาะครับเนาะมันจะเกิดให้ บ่สมดุลในกับสวนของเรา ถ้าเฮาหว่าน บางๆว่าหยังมันเกิด ใส่ให้เกิดความพอดี มันก็สิแซ่บสินัวหั่นล่ะครับ อาหารคือเฮาใส่พริกใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่ผงชูรส ใส่ในความพอดีแต่ละสัดส่วน แกงไก่ในมื้อนั้นก็โอ้สดน้ำกินตอนแซ่บ สวนยางเฮากันเฮาใส่ปุ๋ยเคมีในความพอดีบวกกับชีวภาพในความพอดี ในแต่ละปีปรุงไปแต่ละปี ต้นยางเฮาก็สิอิ่มหนำสำราญในธาตุอาหารของเขานะครับ ครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้ เอาไปปรับปรุงใส่นะครับ ที่ผมเล่ามาก็อาจจะยังถูกผิดบ่เต็มร้อย ก็ ให้ FC เอาไปปรับปรุงใส่ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ